ชาวโลกได้อย่างแท้จริง
อาจารย์คะสำหรับในเรื่องของความละเอียดรอบคอบ ในการศึกษาธรรมะนั้น แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการเผยแพร่ธรรมะด้วย ดิฉันคิดว่าพระองค์คงจะได้ทรงตักเตือนไว้มากทีเดียวนะคะเพราะว่า ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้แล้วนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ลึกซึ้ง ยากแก่การที่จะเข้าใจได้ โดยถูกต้อง ทั้งในขั้นปริยัติ คือการศึกษา ขั้นปฏิบัติ และ ขั้นปฏิเวท คือการรู้แจ้งในธรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้น อย่างในเรื่องนี้นะคะพระองค์คงจะได้ทรงตักเตือนไว้มากทีเดียวเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญ
มีสูตรหนึ่งค่ะซึ่งบางท่านอาจจะคิดว่าไม่สำคัญเพราะว่าดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าจะพิจารณาให้ลึกซึ้งก็ย่อมจะได้รับประโยชน์จากสูตรนี้ เพราะสิ่งใดที่พระผู้มีพระภาคทรงตักเตือนสั่งสอนสิ่งนั้นก็ย่อมจะเป็นประโยชน์แก่พุทธบริษัททุกกาลสมัย
ในสูตรนั้นคงจะเกี่ยวกับการศึกษา แล้วก็การเผยแพร่พระธรรมวินัยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ในอังคุตรนิกายปัญจกนิบาตเถรสูตรพระองค์ทรงแสดงเถระสองจำพวก คือภิกษุเถระประกอบด้วยธรรมะห้าประการย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ไม่ใช่สุขไม่ใช่เกื้อกูล แต่เพื่อทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ภิกษุเถระเนี่ยไม่น่าจะเป็นอันตรายแก่ใครๆเลยนะคะ หรือไม่น่าจะนำทุกข์มาให้ใครๆได้เลย แต่ถ้าหากพระพุทธองค์ตรัสไว้เช่นนั้น เราก็น่าจะได้ทราบนะคะว่า ธรรมะห้าประการนั้นมีอะไรบ้าง
ธรรมะห้าประการนั้นก็คือภิกษุผู้เถระเป็นรัตตัญญูบวชนานหนึ่ง เป็นผู้มีชื่อเสียงมียศ มีชนหมู่มากเป็นบริวารเป็นที่ปรากฏแก่พวกคฤหัสถ์และบรรพชิตหนึ่ง เป็นผู้ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกิลานะปัจจัยเภสัชบริขารหนึ่ง เป็นพหูสูตรทรงไว้ซึ่งสุตตะสั่งสมสุตตะเป็นผู้ได้สดับมากทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิคือความเห็นซึ่งธรรมะทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงหนึ่ง แต่ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นวิปริต เพราะฉะนั้นพระภิกษุเถระนั้นย่อมจะยังชนหมู่มากให้ห่างเหินจากพระสัทธรรม และให้ตั้งอยู่ในอสัทธรรม และชนหมู่มากก็ย่อมยึดถือทิฏฐานุคติของภิกษุเถระนั้นว่าบวชนานบ้าง มียศมีชื่อเสียงมีบริวารปรากฏแก่คฤหัสถ์และบรรพชิตบ้าง เป็นผู้ได้จีวรบิณฑบาตเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งสุตตะเป็นพหูสูตรบ้าง เมื่อเห็นและเลื่อมใสเช่นนั้นก็ย่อมจะประพฤติปฏิบัติตามไปด้วยค่ะ
อาจารย์คะสำหรับพระเถระผู้บวชนาน มีชื่อเสียง มีลาภ แล้วก็เป็นพหูสูตร ท่านจะเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือว่ามีความเห็นผิดได้ด้วยเหตุไรคะ
มิจฉาทิฏฐิด้วยความเห็นวิปริตนั้นมีได้ในขั้นปฏิบัติค่ะ เพราะธรรมะขั้นปฏิบัติซึ่งจะทำให้รู้แจ้งธรรมะทั้งปวงซึ่งเป็นขั้นปฏิเวทะนั้นสุขุมและก็ละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่าขั้นปริยัติมาก ถ้าคุณมัทนาสังเกตจะเห็นว่าในสูตรนี้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงทิฏฐิคือความเห็นไว้สองขั้น คือทิฏฐิขั้นปริยัติขั้นหนึ่งดังข้อความที่ว่า ภิกษุเถระนั้นทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิคือความเห็นซึ่งธรรมะทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ข้อความตอนนี้แสดงว่าทิฏฐิขั้นนี้เป็นทิฏฐิขั้นปริยัติ ส่วนข้อความต่อไปที่ว่าภิกษุเถระผู้นั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริต ย่อมยังชนหมู่มากให้ห่างเหินจากพระสัทธรรม ทิฏฐิในข้อความตอนนี้เป็นความเห็นผิดในขั้นปฏิบัติ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญในปริยัติสักเท่าไหร่ ถ้ามีความเห็นผิดในขั้นปฏิบัติแล้วก็ย่อมจะทำให้คนอื่นพลอยหลงผิดปฏิบัติผิดตามไปด้วย ซึ่งก็ย่อมจะนำทุกข์มาให้ผู้ที่หลงปฏิบัติผิดตามไปด้วยเป็นอันมากค่ะ
ความเห็นผิดในขั้นปฏิบัติเนี่ยนะคะ จะนำทุกข์มาให้ได้ยังไงกันเพราะว่า ไม่ใช่ความเห็นผิดขั้นที่ว่า บุญกรรมไม่มี ซึ่งจะเป็นเหตุให้กระทำความชั่ว เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน เช่นไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์หรือว่าไปประพฤติผิดในบุตรภรรยาของคนอื่น หรือว่าไปกล่าววาจาที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงให้คนอื่นได้รับความเสียหาย
ดูเผินๆก็เกือบจะไม่เห็นโทษนะคะ แต่ว่าพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นย่อมไม่เป็นสอง เพราะพระองค์ตรัสรู้ลักษณะและเหตุผลของธรรมะทั้งปวง เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมะใดธรรมะนั้นก็ย่อมมีลักษณะตามที่พระองค์ตรัสรู้และทรงแสดง แต่ว่าสิ่งใดที่เป็นโทษนั้นถึงแม้ว่าผู้ใดจะขาดการพิจารณาจึงได้ไม่เห็นโทษ แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกซึ้งแล้วก็ย่อมจะเห็นโทษของสิ่งนั้นได้ สำหรับความเห็นผิดขั้นปฏิบัตินั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ไม่ใช่สุขไม่ใช่เกื้อกูลแต่เพื่อทุกข์นั้นก็เพราะเหตุว่า เมื่อผู้ปฏิบัติผิดเข้าใจผิดว่าละกิเลสแล้วไม่มีกิเลสแล้วหรือว่าหมดกิเลสแล้ว ก็ไม่มีโอกาสเจริญการปฏิบัติที่ถูกได้ ซึ่งถ้าการปฏิบัติถูกไม่มีความเห็นถูกขั้นปฏิบัติไม่มีกิเลสก็หมดไม่ได้ เมื่อกิเลสยังมีอยู่ก็เป็นเหตุให้เกิดกรรมตามกำลังของกิเลสนั้นๆและกรรมก็เป็นเหตุให้เกิดวิบากได้รับสุขทุกข์มากน้อยตามเหตุคือกรรม วนเวียนไปในวัฏฏะไม่มีวันจบสิ้น ซึ่งเมื่อผู้ใดปฏิบัติผิดและเห็นผิดแล้วผู้นั้นก็ย่อมไม่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่ได้ฟังและได้ศึกษาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นผู้ที่เห็นผิดปฏิบัติผิดและทำให้คนอื่นเห็นผิดปฏิบัติผิดตามไปด้วย จึงไม่เป็นประโยชน์และก็ไม่เกื้อกูลแก่คนทั้งหลาย แต่ตรงกันข้ามกลับเป็นไปเพื่อทุกข์แก่คนทั้งหลายที่ควรจะได้พ้นทุกข์ถ้าปฏิบัติถูก
ด้วยเหตุที่พระองค์ทรงรู้แจ้งในลักษณะของบุคคล แล้วก็ลักษณะของธรรมะทั้งปวงนี่เองนะคะอาจารย์ พระองค์จึงได้ประทานธรรมวินัย แล้วก็ได้ทรงตักเตือนสั่งสอนไว้สักครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งถ้าหากว่าพวกเราพุทธบริษัท จะถือพระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพระองค์แล้ว แล้วก็ดำเนินการศึกษาด้วยความละเอียด รอบคอบ และถ้วนถี่ ด้วยความยำเกรงในพระพุทธองค์ และในธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ พวกเราพุทธบริษัท ก็ย่อมจะได้ที่พึ่งอย่างแท้จริง เพราะว่าพระธรรมของพระองค์นั้น ย่อมปิดกั้นไม่ให้เราเกิดอกุศล หรือว่าเข้าใจผิดได้เลยทีเดียว อาจารย์คะแล้วก็ในสูตรนี้นะคะ จะหมายรวมทั้งผู้ที่เป็นอุบาสก อุบาสิกา ที่ศึกษาแล้วก็แสดงธรรมด้วยหรือเปล่าคะ
ที่พระองค์ทรงกล่าวถึงภิกษุผู้เถระในสูตรนี้ก็เพราะเหตุว่าสูตรนี้พระองค์ทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุค่ะ แต่ว่าธรรมะใดที่ทรงแสดงแก่ภิกษุ ธรรมะนั้นก็เป็นการแสดงแก่พุทธบริษัทและหมายรวมพุทธบริษัททั้งสี่ด้วยค่ะ
ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่านอกจากพระองค์จะทรงใกล้ชิด แล้วก็แวดล้อมด้วยภิกษุแล้ว ภิกษุก็ยังเป็นหัวหน้า เป็นประธาน หรือเป็นประมุขของพุทธบริษัทด้วยนั่นเองนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านคงจะได้ทราบดีอยู่แล้วว่า เรื่องการสรรเสริญและนินทานั้นเป็นธรรมประจำโลก เมื่อยังมีโลกอยู่ตราบใด การนินทาและสรรเสริญก็ย่อมจะมีอยู่ตราบนั้น ดังมีคำกล่าวว่า ผู้ไม่ถูกสรรเสริญและนินทาไม่มีในโลก โดยมากนั้นเรามักจะคิดกันถึงแต่เรื่องการละเว้นจากการนินทา แต่เรายังไม่ได้ตระหนักถึงโทษของการสรรเสริญว่า แม้การสรรเสริญก็เป็นโทษได้ ถ้าสรรเสริญและนินทานั้น เกิดจากการเห็นผิด และเข้าใจผิด ก็ย่อมจะทำให้ผู้สรรเสริญนินทานั้นห่างไกลจากพระสัทธรรม สำหรับพุทธศาสนิกชนนั้น ย่อมจะได้รับประโยชน์จากพระธรรมวินัย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานไว้แทนพระองค์ จากพระสูตรที่เราได้ยกมาสนทนากันแล้วนั้น ย่อมเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระมหากรุณาคุณ อนุเคราะห์แก่พุทธบริษัท ด้วยพระธรรมวินัย ที่ละเอียด สุขุม รอบคอบในทุกทาง ที่จะไม่ให้พุทธบริษัท ประมาท และพลั้งพลาด อันเป็นเหตุให้อกุศลจิตเกิดได้ แม้ในสิ่งที่ผู้อื่นจะเห็นกันว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละ ก็จะเป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์โทษภัย อันใหญ่หลวงได้ทั้งสิ้น ถ้าไม่พิจารณาให้เห็นโทษของภัยใหญ่ อันจะเกิดจากภัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ท่านผู้ฟังคะสำหรับ เวลาแห่งการสนทนาของเรา ก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ